ช่วงนี้การลงพื้นที่เชิญชายแมนๆมาบวชนะคะ ยังคงคึกคักค่ะ โดยคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตร จากธุดงคสถานอำนาจเจริญ และศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่เชิญชวนชายแมนๆมาอุปสมบทในโครงการ อุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งจากการลงพื้นที่นะคะ ก็ได้รับความสนใจจากชายแมนๆเป็นจำนวนมากค่ะ คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจากธุดงคสถานอำนาจเจริญ ได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญชวนชายแมนๆสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งทีมงานนะคะก็ได้ลงพื้นที่ลุยกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งการชวนท่านชายแมนๆมาบวชนะคะ ก็แบ่งออกเป็น 7 ทีม 7 สายชวนบวชค่ะ แม้ว่าช่วงนี้นะคะฝนยังตกมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ ทุกท่านได้ฝ่าสายฝนนะคะ เพื่อตามหาชายแมนๆผู้มีบุญมาบวชในโครงการ ซึ่งการลงพื้นที่ทำหน้าที่ชวนบวชในทุกๆวันนะคะทำให้จังหวัดอำนาจเจริญ มียอดใบสมัครอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยทีมงานชวนบวชจังหวัดอำนาจเจริญก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทุกวัน เพราะยังมีชายแมนๆรอให้กัลยาณมิตรนะคะมาแจ้งข่าวบุญอยู่ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ต้องเรียกว่าลงพื้นที่ไม่แพ้กันเลยนะคะ คือที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ทีมงานนะคะได้รวมใจเป็นหนึ่งลงพื้นที่กันทุกวันเช่นเดียวกัน อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ นับเป็นจังหวัดที่มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเป้าหมายเป็นหลักค่ะ นอกจากนี้ทุกท่านยังเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ได้รวมใจนะคะเพื่อไปเชิญชวนชายแมนๆมาบวชสร้างพระแท้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จากการทำหน้าที่ชวนบวชของจังหวัดฉะเชิงเทราก็ทำให้เราเห็นนะคะว่ามีชายแมนๆผู้มีบุญรอให้ทุกท่านเนี่ยไปทำหน้าที่แจ้งข่าวบุญอยู่ ซึ่งการบวชในครั้งนี้ก็เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้บวชทดแทนคุณบิดามารดา รวมทั้งสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์นิพพานให้กับตัวเองนะคะ และนอกจากนี้ทุกคนทั่วโลกนะคะก็จะได้พบความสุขที่แท้จริงด้วยค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนบวชนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าคึกคักกันไปทั่วประเทศแล้วค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ